สหรัฐจีนตัดสินใจลงภาษี 90 วันที่เหลือยังเป็นความเสี่ยงอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะฮะตกลงแล้วจะลงกันอย่างยั่งยืนหรือในที่สุดจะกลับมาซัดกันต่อในสงครามภาษีงวดกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับวันที่ 13 พฤษภาคมเนี่ยนะครับจนกระทั่งต่อเนื่องมา 12 13 14 15จนกระทั่งมาถึงในวันนี้เนี่ยนะฮะร่วมๆจากการที่ ต่างฝ่ายต่างก็ลดอัตราภาษีครั้งใหญ่โตที่เรียกกันว่า Mega Tariff เนี่ยนะฮะก็ทำให้หลายคนตอนนี้ก็พอใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับเราจะเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นทั้งทองคำเองก็ร่วงหุ้นเองก็ขึ้นนะครับดอลลาร์เองก็แกร่งนะฮะพันธบัตรรัฐบาลเองคนก็เข้าไปซื้อต่อนะครับและทุกคนก็พยายามที่จะมองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันน่าจะตกลงกันได้ใช่หรือไม่นะครับจาก 12 13 14 15 4 วันของการเจรจาและลดอัตราภาษีลงฝ่ายละ 115% เนี่ยเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับว่าเขาลดอะไรยังไงกันบ้างแล้วเขาลดแค่ 90 วันนะท่านผู้ชมคิดว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแต่ตอนนี้ถามไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าทองคำแท่งประเทศไทยงวดนี้หลุด 50,000 บาทเนี่ยนะครับมั่นใจหรือไม่มั่นใจนะฮะอ่ะไม่รู้แหละหลุดไม่หลุดแต่ถามว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจแหมไม่อยากจะถามให้สะเทือนใจยังมีคำถามต่อไปแต่เอาตรงนี้ก่อนทีนี้จาก 12 มาถึง 15เนี่ยครับ12 3 4 15 4 วันเนี่ยนะฮะจากสวิตเซอร์แลนด์จนถึงตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เราเห็นนะครับว่าทั้งสองฝ่ายก็เจรจากันเบ็ดเสร็จ ลดกรอบภาษีเป็นแนวทางในการคุยกันต่ออันนี้คือประเด็นหลักๆทีนี้การลดกรอบภาษีเพื่อเป็นประเด็นแนวทางคุยกันต่อมันก็จะมีการลดตัวเลขลงมาแต่เป็นกรอบเฉยๆนะฮะแล้วมันจะมีรายละเอียดซับซ้อนอีกเยอะแยะมากมาย 1 ต่างฝ่ายต่างลด 115% อเมริกาเคยเก็บจีน 145% ตอนนี้เหลือ 30% จีนเคยเก็บอเมริกา 125% ใจกว้างหน่อยตอนนี้เหลือ 10% อันนี้หลักๆนะฮะเสร็จแล้วเรื่องต่อไปที่เขาคุยกันต่อก็คือว่าอันนี้ใช้แค่ 90 วัน เพราะฉะนั้นถ้ามีผลในวันที่เท่าไหร่ 14 พฤษภาคม ก็แสดงว่ามาตรการในการลดภาษีฝ่ายละ 115% มีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้ 14 พฤษภาคมเป็นวันแรก แล้วท่านผู้ชมนับไปเลย 90 วันนะฮะ และใน 90 วันตรงนี้แหละครับที่เขาจะต้องคุยกันต่อว่าเขาจะไปลงไปลดหรือไปแก้ตรงไหนกันอีก โดยเฉพาะ การตอบโต้ภาษีที่ไม่อยู่ในรูปแบบภาษีหรือ non-tariff barrier นะครับ ทีนี้พอลงไปกันเสร็จเรียบร้อยนี่นะครับ ต่างฝ่ายตอนนี้ต่างก็เริ่มที่จะไปลดในสิ่งที่ตอบโต้ของตัวเอง ให้ต่างฝ่ายต่างได้เห็นว่าเราแฟร์ซึ่งกันและกันเห็นไหมฮะทีนี้อเมริกาเองก็ปรากฏว่าทำเนียบขาวของสหรัฐเนี่ยนะครับก็ไปลดอัตราภาษีที่ใช้เก็บกับสินค้าที่ส่งจากต่างประเทศเข้าไปในอเมริกา ซึ่งมีราคาต่ำกว่า 800 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก่อนหน้านี้นี่นะครับภาษีตัวนี้สูงมากๆเลยฮะ100 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ 54%ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าเป็นภาษีที่มุ่งเป้าไปที่จีนนะครับเสร็จแล้วอะไรต่อฮะ ทางจีนก็ตัดสินใจนะฮะ สั่งให้สายการบินต่างๆที่ก่อนหน้านี้เคยมีประกาศคำสั่งห้ามรับเครื่องบินที่รอค้างส่งเนี่ยนะฮะยกเลิกคำสั่งนี้แล้วยกเลิกคำสั่งนี้ก็กลายเป็นว่าสายการบินจีนตอนนี้ก็สามารถกลับไปรับเครื่องบินที่รอค้างท่อเพื่อรอการส่งจากโบอิ้งเป็นเรื่องปกติเลยเห็นไหมแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าอะไรทราบไหมฮะกระทรวงพาณิชย์ของจีนก็ประกาศครับยกเลิกคำสั่ง ในการที่ ไม่ให้บริษัทจีนทำการค้ากับ 28 บริษัทที่เป็นสัญชาติอเมริกาเป็นลักษณะการควบคุมหรือที่เรียกว่า control ยกเลิกคำสั่งนี้ทิ้งครับนั่นก็กลายเป็นว่า 28 บริษัทนี้ก็กลับมาค้าขายกับคนจีนหรือจีนก็กลับไปค้าขายกับอเมริกากับ 28 บริษัทนี้เป็นเรื่องปกติต่อไปเห็นไหมฮะต่างฝ่ายต่างนี้ต่างก็ใช้เรื่องของมาตรการต่างๆเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าหลังจากที่ใช้มาตรการต่างๆเข้ามาทั้งหมดเนี่ยผมเคยบอกท่านผู้ชมครับว่ามันจะเหลือก็เรื่องที่น่าสนใจก็คือ 90 วันนะครับสิ่งจากนี้ไปอีก 90 วันจะเกิดอะไรขึ้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าถ้า 90 วันจากนี้ที่เกิดขึ้นไปเนี่ยการเจรจาจะต้องไปต่ออันนี้เป็นเพียงแค่กรอบเท่านั้นเองอย่าลืมนะครับว่าการลดภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff ลงฝ่ายละ 115% เนี่ย ไม่นับรวมกับภาษีอื่นๆซึ่งยังไม่ได้มีการตกลงในหลักการด้วยการลด เรียกว่าอัตราภาษีหรือจะลดอะไรต่อเช่น 1. ภาษีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัตถุดิบด้านพลังงาน ภาษีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถและชิ้นส่วนรถยนต์ที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกาภาษีที่ต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องของการที่พบว่าจีนเนี่ยมีการส่งออกแล้วก็มีการนำเข้ายาที่เรียกเฟนทานิลจากประเทศจีนอย่างผิดกฎหมายซึ่งทรัมป์เขาไม่ชอบเรื่องนี้มากอันนี้ก็ยังไม่ได้คุยนะฮะเสร็จแล้วต่อไปเรื่องอะไรครับเรื่องของภาษีนะที่เดิมเก็บสูงอยู่แล้วในยุคสมัยของโจไบเดนอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ จะลดยังไงจะลดหรือไม่ลดเห็นไหมฮะนี่มันมีพวกนี้ก็จะลดภาษีลด EV อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ภาษีพวกประเภทแร่หายากต้นๆอย่างนี้เหมือนกันนะซึ่งวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับดังนั้นนี่แหละครับคืออยู่ในช่วง 90 วันจะคุยกันจบหรือไม่จบเท่านั้นเองนะครับทีนี้ถ้ามองจากสัญญาณตรงนี้ให้จับไปตรงที่โดนัลด์ ทรัมป์จะเจอกับสีจิ้นผิงซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับถ้าเจอกันก็แสดงว่าสัญญาณไปในทิศทางบวกอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ระดับรัฐมนตรีคุยกันละก็คือเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสกอตต์เบสเซนต์ของอเมริกาถูกไหมฮะและตามต่อไปด้วยรองนายกรัฐมนตรีของจีนนะครับก็คุยกันที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วมันออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ผมต้องบอกว่าในแง่ 90 วันก็ยังคงมีความไม่ชัดเจนและความเสี่ยงสูงอยู่ต่อเนื่องซึ่งอาจจะต้องทำให้มีการติดตามสถานการณ์ตรงนี้กันต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภาษีที่มีการลดกันอย่างชนิดที่เกินคาดหลายคนก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเกินคาดจริงๆนะครับจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ